สวัสดีครับทุกท่านคุณแม่มาแล้วนะท่านผู้ชม โอ้โห
ออกมาด้วย
คุณแม่มาแล้วนะท่านผู้ชม
หมาก็ไปด้วยวันนี้
คุณแม่และตาซอยมาแล้วมากับคุณลูก อืม มาจากหา ขุดมันขาย เอา
เอ้ยร้อนว่ะ
โอ้
วันนี้นะไปมัน
โอ้ได้กระสอบใหม่หรือเปล่านี่
เป็นกระสอบใหม่เพราะว่ากระสอบ้ตรงนั้นนะ
โอ
ทำเป็นสะพายของอันนั้นแหละ
อันนี้ได้กระสอบใหม่นะท่านผู้ชม
แม่ทำเอง
อืม นี่น้ำมันได้ประมาณสักสามโลเนาะสี่โล
สามโลสี่โล
ประมาณสามสี่กิโล
ค่ะ
นะ ไปมาทั้งวันเลย ไปแต่เช้าบ่
แต่เช้า
เพิ่งกลับมา อันนี้ก็หยุดเรียนหยุดยาวห้าหกวันเนาะ
ค่ะ น้องไปโรงเรียนน้อง
เออ นะ เป็นไงคุณแม่ห้องครัว ห้องน้ำ
ค่ะ
อ่าต่อห้องครัวห้องน้ำให้แล้ว ดีใจไหม
ดีใจ
ดีใจนะทุกท่าน ต่อห้องน้ำห้องครัวให้แล้ว
มันไปไหนนะ ร้อนมากวันนี้
อืม ทางโน้นก็กำลังลุยเชื่อมเหล็กกันอยู่นะท่านผู้ชม เดี๋ยวสลับกันขึ้นไปเชื่อม อพอดีว่าผมเมื่อกี้เชื่อมไปแล้วเนาะ เดี๋ยวก็พักลงคลิปก่อน อ่ะโอเคครับทุกท่านนะก็เป็นคลิปสั้นๆเนาะคุณแม่มาจากขุดมันขายนะท่านผู้ชม นะก็ฝากไว้เท่านี้ทุกท่าน นะ ห้องครัวนะ เริ่มคุณแม่ก็บอกว่าดีใจมากๆที่มีห้องครัวแล้วห้องน้ำแล้ว ครับผมฝากไว้เท่านี้สวัสดีครับ